ว่าก่อนทานคุณพี่ค่ะ ปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดปวดขาขาทั้งสองข้างช่วงระหว่างข้อข้อพับนี่ตึงขามากเลยนะคะปวดมาเป็นเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ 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 อือฮึ
ทานยามาหลายชนิดแล้วก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
จนได้มาดูใน YouTube
ค่ะ
แล้วก็เห็นโฆษณาต่างๆ ก็ลองดูแล้วก็ลองติดต่อเข้าไปในตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
ทานพร้อมกับแม่ด้วยค่ะ แม่ซึ่งอายุ
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
สองกล่องก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนิดนึงก็ให้แม่ทานด้วย
ค่ะ อือฮึ
ก็ติดตามอีกค่ะ ก็เพิ่มอีกสองกล่องค่ะ
ค่ะ
พอกล่องที่สามรู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะ เอ่อ ให้คุณแม่ทานค่ะ เราทานไปแล้วอะค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นโฆษณาค่ะ เรารู้สึกไงว่าเราต้องตัดสินใจลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
ก็คือมันดีกับเราที่เรากินเข้าไปแล้ว รู้สึกว่ามันอาการตึงขาปวดหัวเข่ามันเบาลงการเดินขึ้นบันไดขึ้นอะไรรู้สึกว่าการก้าวขามันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 แล้วหลังจากที่ได้ดูสื่อดู อ่า เคสหลาย ๆ เคสที่เขาออกสัมภาษณ์อะค่ะ มีความเชื่อแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า เอ๊ะ มันจะช่วยได้จริง ๆ เหรออะค่ะ ในความรู้สึกใน ในแวบแรกที่คุณพี่เห็น อ่า รีวิวที่บุ๊กออกสัมภาษณ์อะค่ะ
แว็บแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะลองลองด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่าการที่แต่ละคนเล่าอาการมามันเหมือนเหมือนกับที่เราเป็น
ค่ะ ลองดูค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้ามันถูก
อืมค่ะ ค่ะ
กินถูกเราก็จะยอม
อืม ค่ะ
กินตลอดไป
แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ?
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะห้าห้าห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีแล้วค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ ห้ากล่อง อืม ค่ะค่ะ แล้วเมื่อก่อนอะค่ะ อยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ย ช่วงการใช้ชีวิตมันทรมาน มันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทรมานทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอน
ค่ะ
โทษนะคะ จะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้โดนั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
อื ม โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลยแล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยอง ๆ ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยัน
อืม หาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้ ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะห้าจุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองลองลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสักสองกล่องสามกล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริง ถ้าความ ถามความประทับใจอะค่ะว่า ประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ?
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้นเราหายปวด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
หา เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลย
อ๋ออืมค่ะ นี้ไม่เพียงทานเองนะคะ มั่นใจในสินค้าแล้วยังมีการบอกต่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะเป็นคลิปที่ทุกท่านพลาดไม่ได้เลยนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะ คุณแม่อายุเท่าไรคะ?
เก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ด แล้วคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
อุไรชาววัยค่ะ
คุณแม่อุไรนะคะอายุเก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสินค้านี้ไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยพี่ทัศนีไม่ให้คุณแม่ทานแน่นอนใช่ไหมคะคุณ
ไม่ให้แน่ค่ะเพราะว่าคนแก่
แม่ก็จะไม่นอน <chuckles> แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้ว
แม่มีโรคประจำตัวไหมอะไรนะ
แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้ว แม่บอก
อืมอ๋อค่ะคุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
<chuckles> บอกแพง มีมีความดันกับไขมัน
ความดันไขมันนี่นะคะ คุณแม่ก็บอกเลยนะคะ ว่าคุณแม่ก็มีโรคความดันกับไขมัน แต่ว่าทานดีบูลแล้วไม่มีผลอะไร
ไม่มีค่ะ
หายเจ็บด้วยค่ะ เป็นยังไงคะคุณแม่ตอนที่เห็นลูกสาวอะค่ะ ปวดเนี่ยคุณแม่แบบ
มาเล่าให้ฟังด้วย
แล้ว เอ่อเล่าให้ฟังสิคะว่าลูกสาวปวดแบบไหน
โอ้โหเขาเขาทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้นต้องใช้ไม้เท้า
อืม อือฮึ ค่ะ อ๋อ
ใช้ไม้เท้าค่ะเมื่อก่อนใช้ไม้
ตลอด ต้องใช้
อ๋อ
เท้าค่ะ
ไม้เท้าตลอด
ค่ะ อือฮึ
เออเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงหลายอย่างอ่ะ
ค่ะเป็นห่วงเนาะคนเป็นแม่
อืม เป็นห่วง
จ้ะจ้ะ
เนาะ
หลายอย่าง
ก็เห็นแล้วหลังจากที่ลูกสาวค่ะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลคุณแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นี่ก็เพิ่งมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเขาดีขึ้นเยอะเขาบอกหนูสบายแล้วหนูเดินดีแล้ว
อ๋อ อือฮึ
แม่บอกว่าพอแล้วแม่ไม่เอาแล้วสองกล่องพอ
อืม
บอมแพง
<laughs> ลูกบอกแม่กินไปเถอะหนูหายแล้วเดี๋ยวแม่กินไปอีกเดี๋ยวแม่จะได้หาย
ถามความมั่นใจในสินค้าค่ะ ถ้าให้คะแนนดีบูลสักร้อยคะแนนพี่ทัศนีให้กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มเลยค่ะ
ผมมีร้อยให้ร้อยไหมคะ
ให้ให้ร้อยเลยค่ะ